ส่องกระเสเพลงของน้องลิซ่านะคะสำหรับ New Woman ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ cover การเต้นแอดได้เห็นคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ คือเป็น New Woman นะคะฉบับพี่ๆหลายท่านเลยเนาะออกมาเต้น คือด้วยมุมกล้องและก็ความสนุกสนาน enjoy นะคะของพี่ๆที่เขามาเต้นกันเนี่ยมันทำให้คลิปดูแบบสนุกสนานมากเลยอ่ะเพื่อนๆ คือเดินมาก็มีการ hype เชียร์กับเพื่อนๆที่จะเต้นด้วยกันแหละ แล้วก็เหมือนกับเต้นอยู่ที่บริเวณไหนบริเวณหนึ่งที่จะเป็นเหมือนกับเป็นตึก2ตึกใช่ไหมแล้วก็เป็นตรงข้ามกันค่ะ แล้วมันก็เลยจะดูเหมือนเป็นซอยอะไรแบบนี้ซอยหนึ่งแล้วสนุกกันมากเลยแม่แม่แฟนคลับเอาไปบิ้วในการ stream นะคะบอกว่าอยากจะให้ enjoy ในการ stream ค่ะน้องลิซ่าได้เห็นคงภาคภูมิใจและก็ปลื้มใจนะคะเนี่ยเพราะว่าพี่ๆเขา enjoy สุด
Ivory disco
สนุกกันทั่วหน้าเลยนะคะแต่ว่าส่วนตัวแอชอบพี่คนด้านหน้ามากเลยนะคะที่เป็นคน hype เชียร์แล้วก็พาทุกคนเต้น
But you better swerve, rubbing up my aura.
พี่ผู้ชายด้านหลังก็คือเต้นเต้นโยกโยกสนุกกันมากน้องลิซ่าเห็นคงปลื้มนะคะว่าโอ้โหมีคนที่ใช้เพลงน้องลิซ่ามาเต้นแล้วก็สนุกสนานกันขนาดนี้บอสคงจะมีแรงบันดาลใจและก็มีความชื่นใจที่จะผลิตผลงานปังๆออกมาให้เราได้รับชมกันต่อเนื่องแน่นอน
Swerve, rubbing up my aura. Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman.
หรือว่าจะเป็นพี่รัศมีแขค่ะมาแล้วค่ะพี่สาวคนน่ารักของน้องลิซ่า
Here I go, banging it, banging it, wanna crack these walls. Banging it, banging it, wanna echo through the halls.
พี่รัศมีแขก็ได้มาใช้เพลง New Woman ของน้องลิซ่าค่ะแล้วก็ถือกระเป๋าพร้อมกับแฟชั่นสุดจึ้งแล้วก็เดินฟิตๆปังๆด้วยจริตแบบว่าชิลๆเวอร์แล้วก็เท่มากเลยค่ะแล้วพี่เขาก็ใส่แว่นนะคะคุมโทนสีเสื้อด้วยนะจะออกฟ้าๆอะไรแบบนี้
On you.
แล้วก็มีการห้อยลาบูบูด้วยนะคะที่กระเป๋าเป็นลาบูบูที่ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าเคยมาขิงที่ว่าถ่ายคลิปลงนะคะตอนที่น้องลิซ่าอยู่บ้านเบเวอรี่ฮิลล์น่ารักมากค่ะมา support น้องลิซ่าเสมอ
So cut, go go.
เอาหรือว่าจะเป็นอันนี้ค่ะบอกเลยว่าเป็นไวรัลมากๆเลยเพราะว่าทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นคุณจีน่าเดอะเฟสและก็คุณน้ำเพชรมีการใส่ขนฟงขน fur นะคะซึ่งก็คล้ายๆชุดของน้องลิซ่าในเพลงเลยจ้าคุณจีน่านี่น่าจะแต่งเป็นน้องลิซ่าในเวอร์ part แรกเปิดตัวเพลงนี้เลยเนาะที่น้องลิซ่าเดินฟิตๆสับๆแล้วก็คุณน้ำเพชรนี่ค่ะน่าจะเป็นชุดที่ขน fur ตอนที่นั่งบนรถกโรซาเดียนั่นเนาะจึงมากค่ะ boost energy กันสุดๆเลยนะด้วยคอนเทนต์นี้แต่ว่าอันนี้ชอบมากค่ะเพราะว่าเดินด้วยจริตตัวแม่ตัวมัมมากค่ะแล้วก็สวยมากเท่มากคนที่เขาอยู่บริเวณแถวนั้นเนาะตอนที่ทั้งสองสาวถ่ายคงจะแบบว่าอุ้ยอึ้งทึ่งกันเลยนะคะเพราะว่าสวยจึ้ง
But you better swerve, rubbing up Aura. Focus on my mind.
เอาหรือว่าจะเป็นแฟนพี่โอ คุณจันจิ กับคุณแกรนค่ะ น้องสาวพี่เกรซการกล้าวแกรนเดอะสตาร์แฟนคลับแซวว่านี่กาจะเป็นให้ได้เลยใช่ปะจะเป็นโรซาเลียกับน้องลิซ่านะคะเรเวอร์ยินหยาง
Hit it when I serve, but you better swerve. Rubbing up my aura. Focus on my mind.
อุ้ยแต่ว่าเขาทำดีนะ มีการสลับกล้องตีลังกาไปตีลังกามาแบบน้องลิซ่าใน MV เลยค่ะ คือเลิศคือจึ้ง
Taking my time, I'm a new woman, woman. But you better swerve, rubbing
แล้วก็มีการถ่ายแบบนอนลงไปเป็นหยินหยางอุ้ยแต่ว่าเห็นความทุ่มเทนะคะเพื่อนๆแบบว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะในการ cover ครั้งนี้เลยทีเดียว
my aura. Focus on my mind, taking my time, I'm a new woman.
แล้วก็ท้ายคลิปค่ะโคตรพีคเลยแม่มีการ cover ชุดสีขาวดำนี่เลยนะ
ด้วย
แต่ว่าลงไปนอนท่าสะพานโค้งนะคะ อยู่ใกล้ๆแม่น้ำคือจึ้งค่ะ ขอบคุณค่ะที่ทุ่มเทขนาดนี้
I'm all about mine, you want this? I'm a new woman.
หรือว่าจะเป็น challenge ที่น้องลิซ่ามา cover พี่ฝาแฝดก่อนหน้านี้นะคะ และก็ล่าสุดค่ะ อันนี้เป็นคลิปของจันจินะคะ ท่อนนี้ก็คือดีมากนะ คือตอนนี้จะมีทั้งคนที่ cover ท่าเต้นที่น้องลิซ่ามาสอนใช่ไหมแล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นท่าเต้นที่แฟนคลับเขาแกะออกมา คือจีไป cast ตอนที่น้องร็อกสตาร์นะคะ แต่ว่าเขารับแค่ผู้หญิง ล่าสุดพี่เขามา cover น้องลิซ่าเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งลุคจ้าบอกว่าไม่ค่อยใส่ชุดแบบนี้เขิน แต่อยากลองใส่ก็ดูเก๋ไปอีกแบบนะคะ เป็นเสื้อคล้ายๆกับน้องลิซ่าเลยเอาดีๆ ที่น้องลิซ่ามาลงคอนเทนต์ challenge New Woman ล่าสุดเลยค่ะ ล็อกท่าจึ้งมากด้วยความที่พี่เขามีการเต้นที่ปังอยู่แล้วเนาะถ้างั้นคงไม่สามารถไป cast audition งานที่ว่าร็อกสตาร์ได้ใช่ไหมเรื่องเต้นคือปังค่ะ
But you better swerve, rubbing up my aura. Focus on my mind, taking my time.
หรือว่าจะเป็นเดินห้างต่อไปนี้เราจะไม่เดินห้างแบบปกติอีกต่อไป
Hit it when I serve, but you better swerve, rubbing up my aura. Focus.
ต่อมาค่ะพี่ท่านนี้โอ้โห อันนี้เอาใจไปเลยค่ะแม่เพราะว่ามีการ cover น้องลิซ่าไม่ได้เป็นท่าเต้นที่น้องลิซ่ามาชวนเต้นนะคะ แต่ว่าเป็นการ cover ใน MV เลยแม่ เอาหัวแนบเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ซึ่งกว่านี้มีอีกป่ะเอาดีๆ
Into gold.
ดูสิ You want this? I'm a
เธอเป๊ะฉันก็ต้องเป๊ะนะคะ นี่ค่ะ แนบไปเลยตั้งแต่เอาหัวเข้าตู้เย็นนะคะ แนบเครื่องถ่ายเอกสาร แล้วก็มีภาพที่ถ่ายออกมาเป็นหน้าของตัวเองจริงๆ <laughs> เป๊ะมากค่ะคุณพี่
You want this? I'm a new woman.
อย่างพี่ๆกลุ่มนี้นะคะ บอกเลยว่าใครๆก็เต้นผู้หญิงใหม่ New Woman ของน้องลิซ่านะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะเป็นหนุ่มน้อย 4 คนนะคะ มาเต้น New Woman กันเก๋เวอร์แล้วก็ใส่แว่นด้วยนะคะ แต่ว่าขำช็อตสุดท้ายค่ะรองเท้าบินเวอร์แล้วก็มีคนข้างหลังนะคะ จับรองเท้าได้แล้วหนึ่งเก๋ค่ะ เก๋ไปอีกแบบ
I'm a new woman, woman.
Big eyes, body go wild. You want this?
หรือว่าจะเป็นหมอเจี๊ยบล่าสุดค่ะหมอเจี๊ยบไปรายการ Face Off นะคะแล้วก็ต้องแต่งหญิงสวยมากเลยเกือบลืมว่าเขาเคยเป็นนางสาวไทยนะคะแม่แล้วก็คลิปล่าสุดค่ะหมอเจี๊ยบใช้เพลง Rockstar ค่ะขอบคุณค่ะที่มา support น้องลิซ่าของเราเอ็กก็เลยเก็บมาเม้ามอยนิดนึง หรือว่าจะเป็นกลุ่มชายชาวไต้หวันค่ะพี่ๆเขาก็คือโอ้ my god ทันเดนน้องลิซ่านี่ได้ตลอดทุกวันทุกเพศทุกวัยเลยนะคะแล้วก็เต้นพริ้วมากแม่อีฉันยอมเลยแต่ว่าพอได้เห็นพี่ๆผู้ชายเขาเต้นคือมันจะมีบางคนก็เต้นแข็งแรงบางคนก็เต้นน่ารักใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้แอดมองว่าเต้นพริ้วมากแอดดูว่าน่ารักค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่มา cover น้องลิซ่าของเรา
On my mind, taking my time. I'm a new woman, woman. But you better
โมเมนต์นี้สีส้มสีเศษก็ว่าไปนะคะแล้วก็เสื้อนี้ก็จะเป็นรูปไฟลุกเนาะคุณพี่ล่าสุดค่ะพี่เขาท่านนี้นะคะมา cover New Woman ของน้องลิซ่าหลายคนบอกว่าอีฉันหลุดขำเพราะว่าน้องหมาค่ะ
But you better swerve, rubbing up my aura. Focus on my mind, taking my
ต่อมาวาร์ปกลับไปที่ Rockstar กันสักหน่อยนะคะแม่ฟังตั้งนานว่ามันกินใจมันเพราะมากๆเลยเพื่อนๆเป็น Rockstar ที่แบบว่าหูเคลือบทองนะคะฟังแล้วจะลอยขึ้นสวรรค์ไปเลยนะคะคุณพี่
Golden sitting on the dash. Make your favorite singer wanna rap.
หน้าตาดีร้องเพลงเพราะนะคะแล้วก็พอร้องเพราะนี่ก็ยิ่งโอ้โหจะขึ้นสวรรค์เลยแม่คือได้เห็นเขาแชร์กันนะคะไวรัลมากๆเลยเอ็กก็เลยนำมาฝาก
Make your favorite singer wanna rap. Lisa, can you teach me?
หรือว่าจะเป็นพี่ท่านนี้ค่ะก็เต้นอยู่แบบว่าข้างๆบ้านใช่ไหมคะเนี่ยดิฉันเชื่อว่าบางคนนะก็คืออยู่บ้านค่ะแต่ว่าเพื่อ challenge นี้ก็จะแต่งตัวมาจัดเต็มเรียกได้ว่าทุ่มเทมากๆ
Hit it when I serve, but you better swerve. Rubbing up my aura. Focus on
หรือว่าจะเป็นพี่ท่านนี้คะโอ้โหการแต่งตัวตั้งแต่ผมลงมานะคะเหมือนแต่งตัวไปเต้น Rockstar นะแม่เพราะว่ามันร็อกมากนะจ๊ะแต่ว่าพี่เขามาเต้น New Woman ก็เก๋ไปอีกแบบเพราะว่ากางเกงหนังอะไรต่างๆนี้ก็ได้อยู่คือจึ้งคือปังดูเหมือนว่าจะเป็น account จากพี่จีนนะคะเนี่ยขอบคุณมากๆค่ะที่มา support น้องลิซ่าของเรา
Hit it when I serve, but you better swerve. Rubbing up my aura. Focus on my
ซึ่งคลิป cover ทั้งหมดทั้งมวลก็คือนำมาจากหลายแหล่งมากๆค่ะเพื่อนๆ และก็ไม่ได้ระบุว่าพี่เขาเป็นใครอย่างไรต้องขออนุญาตนะคะแต่ว่าทุกคนคือมีความสุขค่ะที่ได้เต้น New Woman และก็ Rockstar ใช้เพลง Rockstar New Woman ของน้องลิซ่านาทีนี้ก็ต้อง Rockstar และก็ New Woman แล้วป่ะดังนั้นจ้าแม่ๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะแอดนำคลิป cover มาฝากเป็นกระแสล่าสุดค่ะว่าทุกคนยังแห่ cover ทุกคนยังแห่เต้นตามและก็ใช้เพลง New Woman หรือว่า Rockstar ของน้องลิซ่าแทบจะทุกอิริยาบถนะคะปังมากๆดังนั้นยอด stream อย่าให้แพ้เขานะคะแม่แล้วเพื่อนๆนะคะชอบเพลงอะไรมากที่สุดจะ New Woman หรือว่า Rockstar
To the root of the bloom.